สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอดีว่ามีลูกค้าถามกันเข้ามาครับว่า เราจะสร้าง Datum ที่เป็นผิว Surface ผิวโค้งยังไงนะครับ ถ้าไม่มี Data Scan นะครับ และต้องการใช้ Probe นะครับ เป็นตัววัดชีวัดงานนะครับ และต้องออกค่า G D N T ต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างตัวอย่างที่ผมแสดงก็คือผมสมมุติว่าบริเวณนี้นะครับ เป็นผิวโค้งนะครับอ่าเป็นผิวงานที่โค้งนะครับ ไม่สามารถสร้าง feature ใด ๆ ได้เลย อย่างเช่น เราไม่สามารถสร้างเป็นลักษณะของ plane ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นผิวโค้งหลังเต่านะครับเอ่อแต่ใน drawing เขากำหนดว่าบริเวณนี้คือ datum A นั่นเองครับอ่ะต่อไปครับส่วนที่สองครับ datum B นะครับ datum B เราจะใช้เป็นลักษณะของด้านนี้ครับ ด้านนี้นะครับ และ datum C นะครับ ก็คือจะใช้ด้านนี้ เพราะฉะนั้นถ้าสังเกตดูบริเวณนี้นะครับ เราสามารถใช้ที่เป็น plane ได้นะครับ และด้านนี้ใช้ plane ได้นะครับ แต่ด้านบนนะครับเป็น surface ที่เป็นหลังเต่านะครับ เราไม่สามารถที่จะทำการสร้าง plane ได้นะครับ เคสนี้ถ้าเป็น plane ก็จบเลยนะครับ แต่ใน drawing ในในงานจริงนะครับเขาสมมุติว่าตัวเนี้ยเป็นผิวโค้งนะครับ หลังเต่า แล้วเราจะทำการสร้าง surface บริเวณนี้ยังไงเพื่อให้สามารถใช้ probe ได้นะครับอ่ะวิธีการเริ่มต้นนะครับ ให้เราทำการสร้าง Datum ขึ้นมาก่อนนะครับ โดยการเข้าคำสั่งสร้าง Datum ที่เป็น Surface Datum นะครับ ไปที่ตัวนี้นะครับ Reference Target แล้วก็เลือกเป็น Create Surface Reference Target กำหนดเป็น Datum ให้เป็น Datum A อ่ะและทำการเลือก Anchor แล้วจิ้มไปนะครับ บริเวณที่ Drawing กำหนดนะครับ หรือจะใช้วิธีการ numerically point ไปก็ได้นะครับอ่าอย่างเช่น numerically นะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขว่าต้องการที่ x y z เท่าไหร่ตาม drawing นะครับ แต่เคสนี้ผมจะใช้เป็นลักษณะของ anchor แล้วกันนะครับ คลิกไปหน้าตำแหน่งที่สนใจนะครับอ่า point หนึ่งนะครับ point สองและ point สามนะครับ ถ้าสังเกตดูนะครับ Datum A ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือลักษณะของ Datum Target นั่นเองนะครับ เมื่อได้ Datum A เสร็จแล้วครับ ต่อไป Datum B นะครับ ผมก็เข้าสั่งสร้าง plane method เป็น pick on ซี เอ ดี model นะครับ และอ่ากำหนดเป็น Datum B อ่าครับ Datum B อ่าเป็นด้านนี้นะครับ Datum B อ่าครับ และสุดท้ายครับ ด้านนี้เป็น Datum C นะครับ Datum C อ่าครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับเรากำหนด Datum เสร็จเรียบร้อยครับ Datum A Datum B และ Datum C นะครับ อันนี้ก็คือต้องกำหนด Datum นะครับ ถ้าไม่กำหนด Datum จะทำไม่ได้นะครับ เมื่อกำหนด Datum เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ แน่นอนว่าเรา alignment Datum ก็คือ alignment A แล้วก็ B แล้วก็ C อ่าครับใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ ไปที่คำสั่ง alignment เลือกเป็นไอคอนนี้ครับ Datum Reference Frame Alignment by Probe นะครับ พอเลือกไปเสร็จปุ๊บนะครับ เราต้องกำหนดก่อนว่าเราจะใช้ alignment Datum อะไรบ้างนะครับ อ่า ตรงนี้ครับ มันจะมีให้เราเลือกอยู่ครับ กดเครื่องหมายบวกเข้าไปครับ create Datum Reference Frame เพราะฉะนั้นตรงนี้เราใส่ลำดับการ alignment ครับ อ่า อาจจะเป็น B C A A B C ก็แล้วแต่เรานะครับ อ่าแต่เคสนี้ก็จะใช้เป็น A แล้วก็ B แล้วก็ C อ่าครับ แล้วก็กด create พอกด create ปุ๊บนะครับ พอกด create ปุ๊บนะครับ เราก็ทำการกด probe measurement นะครับ อ่า โปรแกรมก็จะบังคับเชื่อมต่อเครื่องครับ และให้เราทำการขยับไปวัดที่ชิ้นงานจริงนะครับ อ่าเราต้องเอาเครื่องไปวัดที่ชิ้นงานจริงนะครับ อ่าผมสมมุติว่านี่คือชิ้นงานจริงผมนะครับ อ่าบอกอยู่บริเวณนี้อ่าครับ ผมก็กดวัดงานได้เลยหนึ่งอ่าครับสองอ่าครับสามอ่า datum A เสร็จครับ ต่อไป datum B อ่าครับ แล้วก็ datum C ครับ ถ้าจุดที่เราวัดมันไม่เข้าที่นะครับ หรือว่าจุดมันมัน error เยอะนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าให้รีวัดซ้ำนะครับ อ่า surface นั้นๆนะครับ เราก็ทำการกด yes ครับ เพื่อวัดซ้ำอ่า หลังจากนั้นครับ เราก็เพราะว่าชิ้นงานตอนนี้มันจะรู้จักกันทันทีครับ เราก็สามารถที่จะทำการเอาเครื่องนะครับ ไปวัดที่ให้ใกล้เคียงงานจริงได้เลยนะครับ ครับเรียบร้อยครับ เพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากที่เราทำการ alignment แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เป็น datum A B C ขึ้นมานะครับ แค่นี้เราก็จะได้เป็นลักษณะของการ alignment แบบ surface alignment แล้วนั่นเองนะครับ